ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับพี่ผมอีกครั้งเนี่ยเกม Dragonball Dokkan Battle ผมนะ ครั้งนี้มันก็อัปเดตด่านของ Ultimate Red Zone มาแล้วนะฮะ ก็สามารถมาเล่นกันได้เลยนะสำหรับ Ultimate Red Zone ก็เพิ่มด่านของ Cooler กับหมายเลข 13 มาครับ ส่วน GT เดี๋ยวไปดูในคลิปของ GT เอา ซึ่งรอบนี้จะมีสีแดง สีเหลือง สีฟ้าแล้วก็สีเขียวนะผมนะ ซึ่งผมจัดทีมมาประมาณนี้แหละนะครับ ซึ่งตอนนี้เหมือนจะยังไม่มีของที่เอามาเล่นได้นะ เดี๋ยวสิ อันนี้ผู้นำ200%ป่ะ ผู้นำ200%เหมือนกันนะครับ แต่ว่าคิดไม่ออกหาไม่ได้ ก็ใช้ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ จริงๆอยากใช้ตัวนี้แต่ว่าอาจจะเป็นปัญหาสำหรับเราในด่าน 3 ครับ เพราะ Cooler น่าจะตีแรง งั้นเราไปอย่างนี้แล้วกัน ไปเลยแล้วกัน ไปอย่างนี้ใช้ตัวของโกคูโกฮัง ไปครับ ไปครับ ลุยครับ โอเค โอเค ผมให้โกคูยืนเลยแล้วกัน เพราะว่ามันถึกสุดนะครับ ตีฟ้า ตีเหลืองไปเลย โอเค สวยครับ ตีเหลืองไปเลยครับ จัดหนักๆในการตีเหลืองไปเลยนะฮะ ตีเหลืองให้หมด ผมไว้อย่างนี้แหละ ผมยังไม่ใช้ของแล้วกัน เพราะว่าน่าจะต้องไปใช้ในด่านของ Cooler นะครับ โห แค่นี้แม่งก็เอาไม่อยู่แล้วเนี่ย แม่งก็เจ็บหนักแล้วเนี่ย โอ้โห โกคูอะไรของเองวะ ฮะ อะไรของเองวะใช้ทำให้ตายก็ยืนได้อยู่ โอเคใช้ทำให้ตายก็ยืนได้อยู่ ตอนแรกแม่งยืนไม่ได้เลยนี่หว่า เจ็บหนักแน่ๆ ผมยังไม่ใช้ของแล้วเดี๋ยวไปตายด่าน Cooler โอเคโดนไป 20,000 ครับเบจิโต้นะ ไป อึ๊บ นี่ instant transmission คาไม่ห้า ซุ่มอุ้ยเกือบตาย โอ้แม่งเอาเลยเหรอทาวเซอร์ หลบดีเป็นไง หลบได้ไงก็ไม่รู้นะสำหรับตัวเพื่อนเพื่อนอัพอะไรมาเราก็ไม่รู้นะฮะ ไม่รู้เฮ้ยอะไรเลย โอเคไปทางนี้ เอาไงดี UI หลบดีครับ แต่เล่นตัวนี้เล่นไปเลยแล้วกัน ผมว่าเล่นไปเลย ผมพยายามมาใช้ถ้าไม่ตายเล็กก่อนแล้วกันนะ จะได้เขาเรียกว่าอะไร จะได้ stack defense ได้ อะไรของมึงวะ UI เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะทำไมอยู่ดียืนให้เขาตีอย่างนั้นวะ โอ้ยโอกาส 70 เราไม่ทำงานวะโอเคตายครับผมหลบสวย โอ้ไม่เบิ้ลด้วย เฮ้ย มึงโดนเขียวบ่อยแล้ว มึงโดนเขียวบ่อยแล้ว <laughs> โดนเขียวบ่อยแล้วนะเอง แต่ให้ตีโดนตีอีกรอบนึงเราจะชุบได้ ให้โดนตีอีกรอบนึงเราเน้นชุบก็ได้นะ โอเค ไปครับ Shockwave stun ไปด้วยครับว่า stun ได้นี่ว่า แต่ว่า โอ้โห โดน Cooler ไป stun ไม่ได้อะเนี่ย โอเค เชิบเดี๋ยวเบจิโต้ค่อยไปใช้ในด่านสุดท้าย หวัง UI ได้ไหมเนี่ย อ๋อไม่เป็นไรมันโดน stun อยู่ อย่างนี้แล้วกัน อย่างนี้แล้วกันโอ้ไม่ได้อ่ะ ต้องตีตรงนี้ก่อนนะโอ้ย ไอเนี่ยไม่เป็นไรอยู่แล้วไอเบจิโต้เนี่ยจะเป็นปัญหาสำหรับผม ได้อยู่ ต้องตีเขียวตีแดงไม่เข้าเอ้ยตีฟ้าไม่เข้าแล้วโอ้ยเราก็ลืมอ่ะเนาะ เราควรให้ UI อ่ะอยู่หลังสุดเพื่อมันให้มันหลบ มันยังพอเดินหลบหลังได้ผมว่าผมโดนหนักแน่เลยว่ะ ไม่ตายด้วย3.7 ล้านครับ ไป โอ้โหแม่งหลบได้เชิด แม่งหลบได้เฉยเลย มีงี้ด้วยเหรอเนี่ย โอ้ยแปลว่าโอ้โหเลือดมัน perfect เลยเนี่ย ตายครับโอ้โหโดนไปหมื่นโดนไปหมื่นโอเคเอ้ยไม่ตายด้วย โอ้ตายยากมาก โอเคครับงั้นเราก็ใช้กับตัวนี้เลยแล้วกันปิดเกมไปเอ้ยจริงๆโอ้ยไม่น่าใช้เลย ผมควรใช้กับ Cooler โอ้โหควายครับ โอ้ย โอ้ยกูจะบ้าตายวันนี้เล่นอะไรของเราวะ ผมเล่นแปลกๆมากเลยวันนี้ เล่นแปลกๆอ่ะ ไม่น่ากดเลย จริงรีได้แต่ไม่อยากรีเอ้ย โอเคได้ชุบชีวิตแล้วมา ได้ชุบแล้วมาได้ชุบแล้ว ได้ชุบแล้วโอเคละPerfect Instinct ครับ อุ้ยไม่เข้าลบโอเคสวย ไปครับ5 ล้าน ตีไม่เข้าเพราะว่าแม่งแพ้ทาง ถ้าครีก็ยังพอได้อยู่โอ้ครีว่ะโอเคสวยครับ ต่อไปสีแดง เอาเข้าไปครับ ตายไปสวย turn หน้าเบจิโต้มาไหม turn หน้าให้ถ้าเบจิโต้มาแล้วก็ โอ้เบจิโต้ยังไม่มานะฮะ โอเคตรงกลางเราต้องยืนเยอะๆเลย UI ยืนตรงนี้ประมาณนี้แหละดีสุด โอเคยืนตรงนี้ สีฟ้าจากการตรงนี้ไปครับส่วนไอโกฮังสีเหลืองยืนไป อย่างนี้แล้วกันไป ผมมั่นใจยังไง UI เราก็ต้องทำได้อยู่แล้ว ตอนนี้ไม่ต้องใช้ของครับเรามี UI อยู่ เย้ยเดี๋ยวก่อนหลบ นั่นแหละสวยครับดีมากไม่หลบนี่ตายไหมเนี่ยไม่รู้นะฮะ แต่ถ้าไม่หลบนี่มีปัญหากูแน่ครับ UI ถ้าไม่หลบนี่คุณมีปัญหาผมแล้วแหละ UI โอ้ยหลบแค่ตอนถ้าไม่ตายพอตอนอื่นมึงจะไม่หลบก็เรื่องของมึงฮะแต่ว่าตอนถ้าไม่ตายนี่ไม่ต้องหลบ มันถึงมีฉายาหลบทุกอย่างยกเว้นถ้าไม่ตายฮะแม่งเอ้ยทุเรศจัดโอ้โหโกหังนี่เล่นไม่ได้จริงนะเนี่ยไม่แนะนำให้เอาโกหังมาใช้นะฮะโอเคไปครับเปลี่ยนร่างครับโอเคเบจิโต้มา ปึ๊บ Super Attack Lunge เห็นเลยนะครับใช้เลยนะฮะ เผื่อ UI แม่งหลบไม่ได้นะฮะโอเค ตรงนี้ก็ใช้ไป เบจิโต้นี้เน้นเอามาทำ damage ข้างหลังครับ ได้เลยมา ชืบ ไปครับ ชบปุ๊บ ต้องเล่นแรงๆครับตอนนี้ ปล่อยไปครับ1,500,000อีกสักนัดซิสวยครับ สวยครับสวย ดีมากที่เบิ้ลโอกาสเบิ้ลเราติดเว้ย โอ้โห3รอบติดครับผมนี่อัพแค่เส้นทางเดียวนะปลด ขวาล่างอย่างเดียวเนี่ยได้ท่าไม่ตายถึง3รอบติด Cooler บอกกูจุกเลยครับโอเครอบนี้หลบเอ้ยแต่ไม่หลบก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ายังไงเรามีวิสอยู่แล้ว แต่จริงไม่ควรใช้เลยนะรอบนี้ ไม่จำเป็นขนาดนั้น โอเคจริงๆเอาไปใช้ในด่านสุดท้ายดีกว่าเนี่ยไม่จำเป็นเท่าไหร่ ไม่ค่อยจำเป็น โอ้ไม่ค่อยจำเป็นเลยใช้ทำไมวะเนี่ย ไม่ค่อยจำเป็นในการเล่นเท่าไหร่วะรอบนี้ไม่จำเป็นในการต้องใช้อะไม่จำเป็นที่ต้องใช้อะ แต่เบจิโต้อุ้ยไม่แน่ว่ะเบจิโต้ โอ้เบจิโต้แม่งโดนหนักว่ะ แต่รอบหน้าเบจิโต้คือ damage หลักของเรานะฮะเอามาเคาน์เตอร์เอามาเคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เรื่อยๆเลยโอ้แต่ก็โดนทีละ20,000นี่ก็เจ็บอยู่นะเนี่ย โดนทีละ20,000เนี่ยโอ้โห Cooler แรงมากเลย เอ้ยเอ็งใจเย็นเฮ้ย โดนทีละ20,000เลย อะไรวะ โอเคครับ นี่ใช้ได้ ใช้เพื่อปิดหนีเลยไหมไม่ต้องไม่จำเป็นครับ ไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่จำเป็นเอาไว้ใช้ในด่านหลังๆดีกว่า <laughs> เอาไว้ใช้ในด่านหลังๆดีกว่า Cooler ไม่น่าติดอะไรแล้ว4 ล้านเข้าไปครับ Dragon Smash 4 ล้านเข้าไป หมัดมังกรตาย3 ล้าน turn หน้าสีแดงโอเคสีแดงเบจิโต้แต่ไม่มาด้วย โอเครอบนี้สีเหลือง Cooler ครับ เชด อะไรเปลี่ยนเป็นโกฮังเหรอเปลี่ยนเป็นโกฮังทำอะไรได้วะไม่เคยใช้มึงExchange โกฮังโกฮังจะการ์ด attack ได้จำได้อยู่ ปั๊บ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 อ๋อ defense จะ boost ถ้าเลือดเยอะเลือดกูเยอะไหมเยอะอยู่ก็เปลี่ยนเลยแล้วกันนะฮะ โอเคมา ตรงนี้ เชี่ย UI มันกี่ turn แล้ววะ UI ผมไม่ค่อยมั่นใจเลยวะ อย่างนี้ลั่น ไป ไปครับ ใช้เลยก็ได้นะ สลับกันแล้วให้ UI อยู่ข้างหลัง ประมาณนี้แล้วให้ UI อยู่ข้างหลัง UI ได้อยู่ไหมได้อยู่ครับไป ไม่ต้องใช้ครับผมมั่นใจ และแม่งก็จะโดนกูหนักนั่นไง นั่นไงนั่นไงอุ้ยได้อยู่ได้อยู่โอเคโกฮังสวย โอ้โกฮังยิ่งโดนเยอะยิ่งแทงเว้ยสวยสวยสวย ได้แล้วโอเคสวย บาเซนโกไป อุ้ย4 ล้านเอาดิวะ6 ล้าน 9เฮ้ยหลบได้ด้วยอุ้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 ยอันตรายอันตรายละ3 2 1เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเอ็งหลบเก่งจังวะ เฮ้ยมัน3 2 1ว่ะผมควรใช้ตอน ไอ้นี่ว่ะตอน3 2 1เอามันลงไหมเนี่ย โอ้โห UI เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเองอะไรเนี่ย โห UI แม่งโดนเตะที200,000ครับ โห UI เวนทุเรศจัดอะ มึงโดนตีอะไรทุเรศอย่างงี้วะ โอ้โห ต้องใช้แล้ววะ อยู่ไม่ได้จริง อยู่ไม่ได้จริงครับ โอ้ยตายโหง เอาด็อกค้างหมดให้ได้อะไป โอ้ไม่ได้ด้วย โอ้เล่นยากแล้วมึงเล่นยากแล้วเล่นยากแล้ว ต้องเตะ Cooler ให้โอ้แล้ว Cooler แม่งอย่างถึกเลยอะ โอ้แล้วแม่ง turn หน้าครับโอ้ย โอ้ มึงเอาไม่ได้เหรอวะโอ้ยเอาไม่ได้จริงครับ เฮ้ยคน แม่งเอ้ย ไอ้ UI แม่งโดนเตะเมื่อกี้ แม่งถ้า UI ไม่โดนเตะผมว่าเรายังโอเคเรายังโอเคเว้ยแต่ UI แม่งโดนเตะเว้ยเมื่อกี้ โอ้อยากจะด่าแม่งทีหนึ่งนี้ โอ้ชิบหายเพราะ UI จริงนั่นไงแม่งยิงทำให้ตายแล้วไม่ต้องให้แม่งหลบด้วย โอ้ตายได้เนี่ย5 ล้านเอาอยู่ไหมวะ ผมกลัว UI แม่งไม่หลบอ่ะแล้วเราก็จะตายเว้ย โอเคสวยโอเคสวยนี่ปัญหาแม่งอยู่ที่นี่แล้ว ปัญหาที่ UI ไม่จะหลบผู้อย่างยกเว้นถ้าไม่ตายเว้ย ชิบหายเพราะ UI มาหลายรอบแล้วเนี่ย อุ้ยหลบเฮ้ยเฮ้ยเออโอ้ยโอ้อันเนี้ยมึงต้องหลบอันเนี้ยมึงต้องหลบหลบหลบเอ้ยโอ้ย โอ้ยสวยสวยมากสวยพี่สวยโอเคครับเอาไปดิวะอย่างเงี้ยใช้เลยโอ้โหเกือบชิบหายเพราะ UI แล้วก็รอดตายเพราะ UI ครับ โอเคเราต้องมั่นใจว่าโอเคได้เราจัดการด้วยโกฮังได้อยู่แล้ว ไม่ตายซ้ำด้วยนี่เลยครับ แล้วก็นี่เรามี support ด้วยโอเคผ่าน โอเคสวยอยู่ครับโกฮังนี่ถึกมากโกฮังโดนตียิ่งถึกยิ่งโดนตียิ่งถึก
本気を見せてやる。
โคตรอยากได้มาใช้เลยครับโคตรมีประโยชน์1 2 3โอ้โห ถ้าไม่ได้นี่ ต้องโทษตัวเองเลย ถ้าไม่ได้นี่ ผมรีเกมอะ <laughs> เอา7ให้ได้รอบนี้6ยังพอได้อยู่ เมื่อกี้ตาลายนิดนึงฮะตอนกดเลขเมื่อกี้มันตาลายนิดนึงนะ เร็วด้วย กดไม่ทัน บูบ13 ล้านจบเกมครับวู้ อุ้ยกูเกือบตายเพราะ UI แล้วกูก็รอดมาได้เพราะ UI ฮะ แม่ง6 ปีโอ้โห6 ปีน่าเกลียดมากอะ่ะ มึงโดนตีอย่างนั้นมึงโดนไป200,000ครับ โอ้โหแล้วแบบมึงชุบไม่ได้ไง เออ UI ครับอยากด่าทีนึงหมั่นไส้นะฮะ <laughs> ก็โอเคครับสำหรับด่าน Red Zone ในด่านของ Cooler ค่อนข้างยากอยู่แต่ผมแนะนำมาใช้ โกฮังโกคูดี เฮ้ยดีเกินคาด ตอนแรกกะจะใช้โกคู ตอนแรกกะจะใช้ ดกไอ้นี่เว้ยดกเวอร์ไวแต่ว่าไม่น่าไหวมาต่อไปเดี๋ยวเราจะไปต่อที่ฟิวชั่น13 กันใน part หน้าเนาะก็ขอจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจผมทำคลิปแล้วคำไม่ทูดีต่อไปด้วยนะครับโอเคก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมอย่าลืมเข้า Discord อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจของเราและอย่าลืมไปเข้ากลุ่ม Dokkan Battle อย่าลืมติดตาม TikTok ผมด้วยนะครับผม